สวัสดีครับผมพุทธจางศรีจากโรงเรียนชั้นดีอัสสัมชัญแผนกประถม วันนี้ผมมีเมนูมาให้ชมไข่ตุ๋นพุดดิ้ง ดีจริงครับผมขอเชิญรับชมส่วนผสมมากมี โย โย หนึ่งคือแม็กกี้สองมีไข่ไก่ ใส่ไปแซลมอนสามเพิ่มแครอทสี่หยอดน้ำซุป จุบจุบอีอีนำทุกอย่างมาผสมให้กลมกล่อมในรสชาติและตักใส่ถ้วยถาดทำทุกอย่างอย่าให้ขาด ยกขึ้นตั้งไฟนึ่งให้ไวๆ เพียงสิบนาทีไงยกชิมติดใจอร่อยได้ไม่ซ้ำใครต้องแม็กกี้ล่ะครับโย ไข่ตุ๋นพุดดิ้งดีจริงต่อสุขภาพทุกคนก็ทราบว่าทำได้ง่ายได้เพียงแค่เอาไข่ใส่กับแม็กกี้ ยกนึ่งทันทีสิบนาทีสุดไวเชิญท่านมาชม สุนิยมยุคใหม่ไข่ตุ๋นพุดดิ้งไซส์มีไว้ในเมนูแม็กกี้หอมไกลปรุงได้ใครก็รู้เด็กผู้ใหญ่ไปดู ปรุงอยู่คู่ครัวไทยแม็กกี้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 